สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หลังจากนี้ก็สิไปทำบุญอยู่วัดเนาะค่ะ ทักทายไว้ก่อนว่ามีเรื่องราวดีๆอีหยังแน่นะคะก็อ่ามาบอกสู่กันฟังเห็นอ่ะมือคืนเนาะบ่มีการแสดงของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ติดตามอ่าศิลปินไปว่าเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังแน่อ่าบอกถึงน้องฮักแพงก็เห็นเพิ่นไปวัดเนาะไปไหว้พระวัดหยังก็วัดนางสาวบ่อยู่สมุทรสงครามทางบ้านแม่ออนสุปราณีพุ่นละเนาะ เอฟ ซี หมอลำนำกันกะสาธุบุญนำกันกับเพิ่นแล้วไปช้อปปิ้งบ่ซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านอ่าเพื่อที่จะจัดของให้เป็นระเบียบเนาะมีเวลาพักผ่อนคือว่าแหละเนาะค่ะเข้าไปเฮือนไปซ่านเห็นของมันสะอยู่ก็ไปหาซื้อข้าวซื้อของ แล้วก็ไปใส่อีก <coughs> เห็นเพิ่นซื้อทุเรียนบ่ฝากน้องชายครูบ่แน่ใจว่าคนเด็กน้อยที่เห็นน่ะคือน้องชายเพิ่นบ่เนาะค่ะก็บอกให้คุณครูฟังอยู่เด้อเอาทุเรียนสู่กันกิน อ่าประทับใจอันหนึ่งก็คืออ่าเพิ่นมาถึงบ้านเนาะ <coughs> ใส่ชุดนักเรียนอยู่พ่อให้ไปถอดชุดนักเรียนนะคะคุณครูแม่เหมียวสมัยเป็นเด็กน้อยนี่ชุดนักเรียนนี่เป็นชุดที่คุณครูนี่แพงที่สุดฮักแพงเลยจะบ่จะบ่เคยจะบ่เคยใส่ไปย่างเล่นเลยนะบางคนเห็นนี่สามทุ่มยังเลาะไปหากินข้าวเลาะไปเบิ่งหนังอยู่แต่ว่าของของครูอยู่บ้านนี่คือถึงเฮือนสิ่งแรกที่จะเฮ็ดก็คือถอดชุดนักเรียนออกถอดออกเพื่ออย่างหนึ่งย่านมันเปื้อนเพราะมันเป็นสีขาวสองใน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 ป้ายชื่อของของชุดนักเรียนมันก็จะมีชื่อสถาเองก็สัญลักษณ์ของสถาบันมีชื่อมีชื่อนามสกุลเฮาบ่งบอกว่าเป็นลูกไผหลานไผจังซี่นะคะก็เลยเพื่อไปเฮ็ดบ่ดีบ่ดีบ่งามเขาเจ้าก็สิได้รู้จักว่าโอ้คนนี้ชื่อนั่นเป็นลูกผู้นั้นเป็นลูกผู้นี้ก็เลยอ่าถือถือแหน่จักหน่อยว่าเป็นชุดอันทรงเกียรติก็เลยฮอดบ้านก็พยายามที่จะถอดออกนะคะแล้วก็ใส่ชุดธรรมดาชุดนุ่งเล่นในการทำกิจกรรมอื่นๆแล้วก็มันบ่แม่นชุดใส่ไปเที่ยวปานใดนะคะอันนี้คือในความคิดของคุณครูก็เลยเห็นอ่าทางพ่อเพิ่นเนาะมาบอกว่าให้ถอดชุดเก็บไว้นะคะเด็กน้อยเฮ็ดมาก็เออถือว่าเป็นเป็นการสอนที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใส่กินอาหารมันก็จะเปื้อนเสื้อผ้าจังซี่นะคะก็ถือว่าเป็นภาพประทับใจให้กำลังใจพ่อแม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อว่าเป็นแบบใดช่วงนี้ก็บางคนเนาะอยู่ในห้วงภาวะของที่เจอฝนเจอฟ้าเนาะค่ะน้ำท่วมแน่ในพื้นที่หลายๆพื้นที่ทางภาคเหนือทางภาคอีสานก็ขอให้กำลังใจให้พ้นวิกฤตตรงนี้เร็วๆไวๆนะคะเคลียร์โทรศัพท์ไปไปเจอน้องมานะเพิ่นซ้อมบ่ซ้อมเต้นให้อุ๋งอิ๋งอันนี้ก็เป็นความรู้สึกประทับใจเนาะเพราะอุ๋งอิ๋งบ่ค่อยได้มาซ้อมนำหมู่ก็มีมีเพื่อนมีเพื่อนมีมานะนี่ซ้อมให้นะคะคิดฮอดผู้บ่าวผู้พานเด้ไปเบิ่งคลิปอิหยังเนาะอยู่ช่องผู้ใดเนาะคนหนึ่งน่ะที่เพิ่นฮ้องหมอลำคล้ายๆโฆษกพิธีกรหมอลำศกแล้วหมอลำสิ่งเชิญชวนมามาเบิ่งเพิ่นเป็นคนบ้านใดจังหวัดใดมานะหน่อยเพิ่นนะคะก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ได้คิดฮอดอ่าผู้บ่าวน้อยภูพานนะคะก็เดี๋ยวสิเปิดเพลงอันนักสู้ภูพานให้ฟังเพราะว่าบ่ได้ฟังเพลงนี้โดนหลายก็คิดฮอดเพิ่นอยู่นะคะอีกบ่กี่มื้อก็จะถึงมื้อเปิดฤดูกาลเนาะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอีกสี่มื้ออีกสี่มื้อนะคะที่เขาจะถึงมื้อเปิดฤดูกาลก็ถ้าเบิ่งว่า ความดังความปังของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สิน้อยหน้าสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่แต่คุณครูเชื่อว่าความอลังการต้องยิ่งใหญ่แน่นอนเมื่อคืนต้องดีใจนะคะขอบคุณบ่าวตุ้ยที่มาส่งข่าวมาส่งข้อมูลต่างๆนะมามาขอคะแนนกับพ่อแม่ เอฟ ซี ว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ค่ะเกิดสิบคะแนนนี่สิให้จักคะแนน <coughs> นะคะ อ่าคุณครูเหมียวก็ให้เก้าคะแนนนะคะก็เสริมอีกอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ หยังก็จังหวะการขึ้นการลงเนาะการรับบุกของเสียงแสงสีเสียงต่างๆอีกเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าสมบูรณ์แบบเพราะว่าหนึ่งเราเป็นวงใหม่ความพร้อมทั้งหลายแหล่ก็อาจจะมีบางที่ยังยังขาดตกบกพร่องเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นได้การแสดงบ่กี่ครั้งกี่คราแต่คุณครูเชื่อว่าต่อไปเนี่ยโอ้นะคะพลังเสียงต่างๆแสงสีเสียงหรือแม้กระทั่งนักแสดงบนเวทีก็จะสมบูรณ์แบบนะคะก็รออีกจักหน่อยก็ถือว่าเปิดตัวออกมาแล้ว ก็สุดยอดนะคะก็เฝ้าติดตามให้กำลังใจศิลปินทุกคนทุกท่านนี่แหละเนาะมาตามความฝันอ่าช่วงนี้ก็เบิ่งข่าวโอ้หลากหลายนะบ่ว่าจะเป็นข่าวคู่รัก <laughs> คู่รักวัยรุ่นน้องแมงปอแม่นบ่อ่าน้องผู้กันนะคะก็ให้กำลังใจเพราะว่าเป็นความรักที่หลายๆคนที่เบิ่งแล้วน้ำตาย่อยเนาะผลงานเพลงของคุณครูกับบาดเนาะเพลงหยังก็ถอยคนละก้าวกับเพลงอ่า เพลงก็ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าดังถือว่าปังไผบ่ทันไปฟังก็สามารถเข้ามาฟังได้ในช่อง YouTube ครูแน่แล้วก็อยู่ใน TikTok ของคุณครูแน่นะคะก็ถือว่าได้รับ อ่าความสนใจนะคะมามาให้กำลังใจว่าม่วนแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ซึ่งเพลงนี้แต่งมาก็เป็นปีแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันอยู่ในบ่ถูกอ่าอยู่ในช่วงเวลาที่มา ถูกที่นะคะก็เลยเฮ็ดให้หลายๆคนมาฟังเพลงแล้วก็ร้องไห้ไปตามกันอีกและในวงการของของคุณครูในเรื่องของการ <laughs> ประกาศผลการสอบอันนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามก่อนว่าอ่าบท อ่าสุดท้ายนะคะจะเป็นแบบใดนะคุณครูกับเบิ่งเนาะในรายการโหนกระแสแน่ในรายการข่าวแน่ก็ยังบ่สามารถเว้าได้เต็มปากว่าผิดพลาดอยู่ตรงใดก็ต้องเป็นการสอบสวนทางอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นต้องสอบสวนนะคะหลายๆคนตั้งคำถามถามมาว่าวิจารณ์ได้ได้แน่อันนี้มันบ่สามารถวิจารณ์ได้เด้ค่ะเพราะมันเป็นความลับของทางราชการนำสองก็คืออยู่ที่กระบวนการทำงานเฮาบ่ได้อยู่ในกระบวนการทำงานเฮาก็บ่สามารถตอบได้คุณครูก็เคยเป็นทุกตำแหน่งในการทำอ่าออกข้อสอบแม่นบ่ หรือแม้กระทั่งตรวจข้อสอบหรือเป็นกรรมการในการสอบสัมภาษณ์เนี่ยคือเวลาทำงานมันก็จะมีบทบาทตรงนี้มาถึงถามว่าเฮาก็ต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมถ้าเกิดมันบ่บ่ บ่รู้สึกว่าผู้เข้าสอบรู้สึกว่าบ่ยุติธรรมมันก็จะมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นคุณครูนี่ยึดเสมอก็คือความยุติธรรมในการสอบนะคะ ก็ฝากไว้นะคะติดตามน้องฮักแพงอ่าน้องโซเฟียน้องมานะน้องอุ๋งอิงนะคะแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆคนหลายๆท่านโอ้อีกอันนึงที่ดีใจเนาะที่ภัยน้ำท่วมเพิ่นก็เห็นรายชื่อของน้องอ่าหยังก็น้องฮักแพงนั่นบ่ได้ไปเป็นนักร้องที่เป็นอ่าไปแสดงบ่ขอรับบริจาคในของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมเพราะว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ให้ทางประชาชนหรือชาวบ้าน ส่งปัจจัยเขามาให้กำลังใจหรือส่งข่าวของทางของคุณครูแม่เหมียวก็คือกันก็รวบรวมกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูก็ได้เงินส่วนหนึ่งก็จะไปมอบให้คือกันเนาะเอาทักทายกันไปก่อนเดี๋ยวจะไปวัดไปว่าแล้วนะคะมวลมวลน้ำกันสุมือสุมือโชคดีมีชัยมีความสุขน้ำกันทุกมือค่ะสวัสดีค่ะ
นักสู้ผู้ผ่านจากบ้านจากเรือนมาไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำ รูปผมไม่หล่อเนื้อตัวทั้งแหล่ ทั้งดำยังมีเสียงพอช่วยคำ เป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ผู้พานลูกหลานสิมาขอพร กราบปู่กราบย่าขออ้อนแม่พ่อพี่น้องทางบ้าน บักลาไปเด้อไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการ ได้ดีสิมาสร้างบ้านบ่ลืมผู้ผ่าน สกล อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่งด้วยความฮักแพงผู้บ่าวผู้พาน อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่งด้วยความฮักแพงผู้บ่าวผู้พาน